พี่จำได้ยัง อ้าวหนูอาเหรอ อ้าวสวัสดีค่ะ
สิบสี่ปีของเจ๊จำจำโลตัสได้แต่ว่าอันอื่นเริ่มงงแล้วบอกตรง
โลตัสก็ยังอยู่เหรอคะอยู่มานานมากแล้วเหรอคะ
อยู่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 เพราะว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นป่าหมดเลย อุ้ย
เออเก่าเก่าจริง
ทำไมต้องเป็นป่า ชีวิตของฉันเกิดที่รามสองจริงๆนะ เวลาไปเรียนหนังสือใช่ไหมตอนเช้านั่งรถเมล์จากรามสองไปเรียนหนังสือที่รามหนึ่งเสร็จแล้วกลับมาให้ถึงบ่ายให้ถึงที่นี่ให้ทันบ่ายสองบ่ายสามเพราะว่าจะได้มา ขายเครื่องสำอาง ตอนนั้นคือมันไม่ได้มีร้านไงเราต้องมาแบกับดินไง เอา เสื่อมาปูแล้วก็เอาเครื่องสำอางมาจัดทำอย่างนั้นอยู่ประมาณปีสองปีอะแล้ว ถึงจะเริ่มมีร้าน